I got the Superman.
เอาละครับผมก็กลับมาในเบรกนี้กันแล้วนะครับผมที่เราพูดว่ามี topic ที่น่าสนใจอย่างหนึ่งเลยนะครับผม
อ่าใช่ครับ
นั่น topic วันนี้ก็คือ
ก็คือภาษารักร้อนแรงหรือหวานละมุนครับเอ้ย
เอ้ ย
อาจจะละคนรู้จักภาษารักกันไหม
เริ่มจากโตโต้
รู้จักไหม
อ๋อ
ก่อนเลยดีกว่าโตโต้ก่อนเลย
เราเหรอเอ่อภาษารักสำหรับเราก็เป็นเหมือน
เออ
จะเป็นการกระทำก็ได้หรือจะเป็นภาษาที่เราใช้เป็นการตกลงกันระหว่างสองคนหรือว่ากับคนที่เรารัก
อ่าการกระทำ อืม อาจจะเป็นคำพูดหนึ่งที่สื่อถึงความรักอะไรเงี้ยใช่ไหม
ใช่ถูกต้อง
อ่า
บางที อ่ะเช่น คำคำหนึ่งสำหรับเราเหมือนเป็นคำบอกรักเลยก็คืองับอ้วง
อืม งับอ้วงเฮ้ยน่ารักว่ะ
ใช่เขาจะชอบเรียเออเขาจะชอบแบบว่าเรียกเราอะไรอย่างนี้
งับอ้วง
อ่
ไหมครับ
แล้วเรา
า
งับอ้วง
เรามีไหมเรามีงับอ้วงของเขาไหม
ไม่น่ามีนะ
ไม่มี
เอาเพราะเราไม่ได้อ้วน
อ่า
อ่าไม่ไม่
เออ
อ่ะ
เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
อ่ะ
ไม่เกี่ยวไม่ไม่อ้วนเขาก็พูดว่างับอ้วนเหมือน
<laughs> ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เออใช่ใช่อันนี้จริงแต่ว่าภาษารักของบอสคืออะไร
กัน และ ภาษาเราของบอของผมคิดว่าเหมือนการที่เราแบบว่า เอ่ออยู่ด้วยกันกับเขา
อือฮึ
แล้วก็ใช้ activity ร่วมกัน
อ๋อมีกิจกรรมร่วมกัน
ก็คือ ก็คืออย่างเช่นอ่ากินข้าวดูหนัง
อ่ากินข้าวดูหนัง
ฟังเพลง
อืม
ชวนคุย
อืม
ประมาณนี้ครับเหมือนสิ่งที่เราชอบอาจจะตรงกันกับเขาหรือว่า บางทีอาจจะไม่ตรงนะแต่รู้สึกว่าถ้าเรามีเรื่องที่มัน
อืม
match กันอะ
อืม
เดี๋ยวมันก็จะมีความรู้สึกความความรักอะมันจะเกิดขึ้นมาเอง
อ่าโอเค
ใช่เหมือนเรียกว่าการความรักของผมก็คือเหมือนแบบว่าใช้กิจกรรมทำกิจกรรมร่วมกันเออใช
ทำกิจกรรมด้วยกันเพื่อแบบ
่
สานความสัมพันธ์เพิ่มความสัมพันธ์ให้มันแบบดีขึ้นอะไรเงี้ยเออ
ใช่ใช่ใช่ แล้วอย่างกล้องนะอย่างกล้อง
กล้องเหรอภาษารักในความเข้าใจนะ
อ่า
รู้สึกว่าเป็นมันคือวิธีแบบแสดงออกถึงความรัก
อ่าฮะอ่าฮะ
ที่ไม่จำเป็นต้องพูดว่า รักนะ เออ
เออ
อืม
มันอาจจะเป็นการแบบ การ ซื้อของซื้อของขวัญให้
อืม
พาไปกินข้าวดูแล take care เขาอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
เออทำอะไรให้เขาอะไรประมาณเนี้ยอืม
ก็ก็
ซึ่ง
เอ่อหมายถึงว่าทั้งสองคนรู้สึกว่าจะเป็นเหมือนกับใช้เขาเรียกว่า body language มากกว่า
อ่
เออเออใช่
ถูกไหมเพราะมันเป็น
า
ใช่ใช่
เหมือนกับการกระทำแทนคำพูด
การกระทำ
อืมอืม
เออ
ใช่
ถูกประมาณนั้น
นั่นก็คือภาษารักอีกรูปแบบหนึ่งเหมือนกัน
อ่ะ
ใช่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 
แล้วคิดว่าตัวเองใช้ภาษารักแบบร้อนแรงหรือว่าแบบหวานละมุนกัน
ถ้าของผมเนี่ยคิดว่าแล้วแต่
อืม
situation ครับคือบางทีก็ร้อนแรงบ้างบางทีก็ละมุนบ้าง
อ่า ในในสถานการณ์ไหนร้อนแรง
ร้อนแรงก็อาจจะเป็นแบบว่าอืมบุกไงบุกหนัก
บุกหนัก
บุกเขาหนักบุกเขาหนักแบบ
เออ
ไม่หมายถึงอะไรบุกเขาหนัก
บุกเขาหมด
<laughs>
พาเขาไปเที่ยวไงแอดเวนจง
อ๋อ
adventure อ่า
เออ
วันนั้นเราอาจจะคิดถึงเขามากๆ
แล้ว ใช่เราก็แบบเฮ้ย
เออ
อืมมันมันมีความรู้สึกแล้วแม่เออแต่ถ้าเป็นความความความหวานละมุนใช่ปะก็จะเหมือนแบบพิมพ์แชท
<laughs> อือฮึ อ่า
พิมพ์แชทพิมพ์แชทอาจจะแบบตอบเขาน่ารักน่ารักหน่อยอะไรเงี้ยคิดถึงนะ
เออ อ๋
อะไรเงี้ยใช่
เออ
อ
ใช่ใช้คำอะไรเงี้ยแบบนี้แทนแทนคำว่ารัก
แต่ว่าบอสมีทั้งสองเวทั้งแบบร้อนแรงกับหวานละมุนใช่ไหม
มีสองเว ใช่รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้เป็นทางใดทางหนึ่งตัวเองมีทั้งสองทางเลย
อืม โอเคแล้วของโตโต้เป็นไงบ้าง
ใช่
เออ รู้สึกว่ามันจะเป็นช่วงมากกว่า
อืม
ช่วงแรกๆจะหวานหน่อย
อ่า
อ่
ใช่
โปร
า
มันใช่มันไม่ใช่ช่วงโปรโมชั่นนะมันเป็นเหมือนละครเลยที่แบบว่ามันมีการเปิด
โมชั่นเหรอ
อ่าอ่า
ต้นกลางจบ
อืม
แต่ว่าจบเนี่ยอย่าเพิ่งคิดมีต้น
อ๋อ
อ่า
มีกลางความเข้มข้นอ่ะ
เฮ้ยแปลว่ามันแปลว่ามันก็ต้องมีจุดจบดิ
ก็แล้วแต่
ไอ้ย
ก็แล้วแต่
มันดำเนินไปบางทีเรื่องนี้มันอาจจะเป็นซีรีส์หลาย
อาจจะยังไม่ถึง
อ๋อ
ตอนเออ
อ่า
โอเคโอเคโอเค
คือเราอ่ะก็จะหวานก่อน
อ่ะฮะ
ใช่แต่พอหวานไปเรื่อยๆแล้วเรารู้สึกว่ามันยังไม่ท้าทาย
อืม
เออมันยังไม่ท้าทายมันต้องมีชีวิตชีวิตคู่อ่ะมันจะต้องแบบว่ามีใช่มันต้องมีสีสันหน่อยเราเลยชอบความที่แบบร้อนแรงมากกว่า
อ่า มีสีสันหน่อย
อ่า
อ่า
เออ
ร้อนแรงยกยกตัวอย่างได้ไหมแบบยังไงบ้าง
โอ้โห อ่ะขอแบบซอฟต์ๆแล้วกันก็คือ
อืม
รักมึงนะแบบตรงๆเลยเราเป็นคนที่ตรงๆถ้าเรารู้สึกยังไงเราซื่อตรงต่อความรู้สึกไงเราบอกไปเลย
รักมึงนะ อ๋อ ก็แปลว่าตอนนั้นก็คือน่าจะสนิทกันแล้วใช่ไหม
ใช่ก็คือเรารู้จักกันมาแล้วก็คือช่วงช่วงหวานๆนี่ก็ทำความรู้จักกันไปพอรู้จักกันมากๆถ้าเขาแบบว่ายอมรับเราได้ที่เราตรงกับความรู้สึกของเราอ่ะ
อืม อืม เออ อืม
เราก็ บุกเต็มที่เลย
อ๋ออะไรประมาณนั้น
ใช
ไอ้กล้องนะ
่
กล้องเหรอ รู้สึกว่าเป็นคนหวานละมุนนะ
เฮ้ยใช่
เอ้ย
เออใช่ใช่ดิ
เปล่าคิดดีๆคิดดีๆอ๋ออ่ะอย่างเช่นอย่างเช่นยังไง
<laughs> เป็นคนหวานละมุน อย่างเช่นแบบ อ่าจะเป็นคนที่แบบไม่ไม่กล้าทำอะไรที่มันแบบ มันดูแบบ ร้อนแรงเกินไป
อ่ะในโรงหนังนั่นคืออะไร
อ๋อ
อะไรไม่มี
ในโรง ไม่มีเหรอ
อ่ะมากสุดก็แบบก็จุ๊บจุ๊บ
อ่ะ
อ๋
แก้มอะไรเงี้ยเป็นคนกอดชอบ
อ๋อ
อ
กอดชอบชอบจุ๊บ
อ๋อจุ๊บในที่เนี่ยที่ลับๆเงี้ยเหรอ
จะจะจุ๊บให้คนอื่นเห็นทำไมล่ะ
<laughs> ยอมยอมยอม
เอออะไรประมาณนั้น
อ๋อประมาณนี้
โอ้ย
ใช่
เป็นคนหวานละมุนเหรออุ้ยแต่กล้องแต่กล้องนี้ไม่เหมือนหวานละมุนเลยนะเนี่ย
หวานละมุน
จริงเหรอ
ทรงกล้องคือร้อนแรงมาก
ดูร้อนแรงเหรออ๋อก็ก็มีบาง
เออดูร้อนแรงจริง
part ที่อาจจะร้อนแรง
เอ
น่
บ้าง
้ยเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะแต่ว่าบอกคนอื่นว่าเป็นแบบหวาน
า ยิ่ง ยิ่ง หวานละมุน
อ่
ละมุนแต่ข้างใน
ยิ่ง
า
อาจจะมีร้อนแรงอยู่
อ่ายิ่งคุยยิ่งเปิดเผยแล้วนะนะกล้องนะเอ้ยหยอกหยอก
อืม <laughs> อ่าอ่ามาคำถามต่อไป
อ่ะอธิบายความรักด้วยคำด้วยคำเดียวอ่ะแบบ
ครับ
เอาความรักแต่ว่าขอคำเดียวเลยจะใช้แทนคำว่าอะไร
คำเดียวใช่ไหมของของเราจะใช้เป็นคำว่า
ใช่
จุ๊บแล้วกัน
ถ้าแต่ถ้าถ้าอย่างผมอะผมจะใช้เขาคิดถึง
เออ คิดถึงอ่า
ใช่คิดถึงก็เหมือนแบบ อ่าสมมตินะ
อืม
คือสมมุติเรารู้สึกว่าเรารักใครหรือชอบใครมากๆเลยฮะคือแบบเราจะไม่เราจะรู้สึกไม่อยากห่างจากเขาเลย
อืม อ
ใช่เก็ตไหืม
ม
อ่าเราเราจะใช้คำว่าคิดถึงแทน
เอาแล้วถ้าสมมติว่านอนอยู่ด้วยกันอยู่เออแต่แค่เราอยากบอกรักเราจะบอกว่าคิดถึงนะอยู่ข้างๆเหรอ
คิดถึง แล้วบอกคิดถึง
ใช่คิดถึงนะ
เฮ้ยบางทีคำว่าคิดถึงมันก็
เอ้ย
คิดถึง
มันก็ทำให้ทะเลาะกันได้นะเว้ย
ทำไมอ่ะ
สมมติอะสมมตินอนกับอยู่กับแฟนใช่ไหม
อ่า
เออ
แล้วบอกว่าคิดถึงอะไรเงี้ยแฟนก็พูดละคิดถึงใครอ่ะเออเห็น
คิดถึงใครเฮ้ย
ไม่เราไม่เราก็ต้องหันหน้าหาแฟนปะก่อนเราจะพูดเราไม่ได้แบบพูดลอยๆแล้วบอกคิดถึง
ไหม อ้าว บางทีเขาก็ไม่เข้าใจเหมือนเราไงว่าแบบอยู่ด้วยกันจะคิดถึงอะไรอะไรเงี้ย
เอ้ย
เราก็อาจจะกอดเขาแล้วค่อยพูดก็ได้
อ๋
อ่
อ๋
อ
า
อก็คือใช้ภาษากายอีกรอบ
ไม่ไม่พูดรัก
เอ
นึง
อ่าโอเคโอเคโอเค
อก็ อะไรอย่างโตโต้อะ
อ่า ใช้คำว่าว้าว
ว้าว
ว้าว
เอออย่างที่บอกไงเราชอบความเซอร์ไพรส์
เออเออ
อ่า
ความสัมพันธ์ทุกอย่างมันจะต้องว้าว
อ่าฮะ
ใช่ ไม่ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะ
อืม
บางทีเราอาจจะมาแบบใหม่ๆวันวันนี้เราเป็นอีกบุคลิกหนึ่งพรุ่งนี้เป็นอีกบุคลิกหนึ่ง
เออ อ่าให้เขาแบบเซอร์ไพรส์อยู่ตลอดจะได้ไม่น่าเบื่อ
คือมันคือเขาเรียกว่า ใช่ว่าเราเนี่ย ถูกต้องเราชอบความแบบสนุกสนานเฮฮามากกว่า
อ๋อ อ
ในเรื่องขอืงความรัก
ม
แล้วคิดว่าเซ็กเป็นภาษารักที่สำคัญกับความสัมพันธ์เราปะ
โอ้
อันนี้ให้กล้องก่อนเลย
กล้องก่อนเลยเหรอ
อ๋อแล้วก็อันนึงถ้าพูดถึงเซ็กคิดว่าเซ็กเนี่ยเป็นภาษาเป็นภาษารักด้วยหรือเปล่า
อืม
แต่สำหรับสำหรับส่วนตัวนะนี่คิดว่าเซ็กมันคือภาษากาย
อ่า
ภาษากาย
ซึ่งซึ่งซึ่งอาจจะ มันคือกิจกรรมที่ทุกที่ที่ที่คู่รักเขาทำกันถูกป่ะแต่นี่คิดว่ามันอาจจะไม่ได้ตอบแทนเขาว่ารักขนาดนั้นแต่มันคือ
อืม อ่า
need ของคนรักกัน
อ่า
มันคือ need เลยเลยมองว่ามันคือภาษากายอย่างหนึ่ง
โอเค
ใช่อาจจะอาจจะบอกเป็นภาษารักได้เว้ยแต่อาจจะใช้แทนไม่ได้
อืม
อ่าคิดว่าอย่างนี้นะใช่ใช่เหมือนแบบมันคือการ
โอเค
need need ของคู่รักมากกว่าแล้วอย่างกล้องอะ
อืม ถ้าสำหรับกล้องใช่ไหมรู้สึกว่ามันเป็น มันก็เป็นส่วนหนึ่งของภาษารักเหมือนกัน
อืมอืม
อือฮึ
เออมันมันก็คือการแสดงออกแบบ ของความรักอ่ะ
อืม
เออซึ่งถึงของของที่บอสอธิบายใช่ไหมว่าแบบเอ้ยบางคนเขาอาจจะไม่ได้รักกันแต่ว่าเขาอาจจะ มีเซ็กกันใช่ไหมแต่เรารู้สึกว่า
อือฮึ อืม
ถ้าสำหรับตัวเองอะสำหรับตัวเองนะมันก็ต้องรักก่อนถึงจะทำได้
อืม เอ้ยใช่เปล่าใช่เปล่าอ๋อ
เออเอาจริง เออรู้สึกแบบนั้นเออ
อ่า อ่า
อืม
แล้วแล้วโตโต้อะ
อ่าถ้าใน part ของการที่เป็นแฟนกันเราคิดว่ามันคือภาษารักมันคือภาษาแบบ
อือฮึ อ่า
body language เลยมันคือการบอกรักอีกแบบหนึ่งโดยที่เราไม่ต้องบอกรักเขาเพราะว่าเราจะทำทุกอย่างแบบว่าเออมันคือเรือนร่างเขาเหมือนกับเรายอมรับในเรือนร่างเขาเขายอมรับในเรือนร่างเรา
เออ อืม อืมเห็นด้วยเห็นด้วย เออ ใช่
มันเป็นแบบว่าเหมือนเหมือนกับว่ารักในภายนอกแล้วก็สู่เขาด้วยภายในด้วยความรู้สึกเออส่วนในเรื่องของนี้ที่บอสพูดเราก็รู้สึกเห็นด้วยเพราะมันเป็นสอง
อืม
part เลยกะการจะทำการจะมีเซ็กแบบ ต้องความต้องการกับความรักเนี่ยมันแตกต่างกันเ
เออ
ใช่
จริงจริง
พราะมันขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยมีแฟนด้วยหรือไม่มีแฟนด้วยใช
อ่าก็ถูก่ อ่า อะไรประมาณนั้น
ใช่ feel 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 นะเกี่ยวกับเรื่องเซ็กนะ
ใช่
แล้วถ้าแล้วถ้าเกิดว่าต้องส่งแบบข้อความไปจีบใครอะไรเงี้ยเราจะส่งอะไรไป
ถ้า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 เป็นบอลนะส่วนตัวคือเราจะไม่ไม่พูดเกี่ยวกับเขาตรงๆ
เออ
สมมติว่าเขาถ่ายแล้วมี background สมมติอ่ะสมมติว่าเขาถ่ายทะเลนะ
อ่าฮะ ลง story ใช่ไหม
อ่ะ story เราจะ reply story ไป
อืม
อืม
สมมติว่าเขาลงเกี่ยวกับทะเลเราจะบอกเฮ้ยทะเลสวยจังที่ไหนอ่ะอ่
รีพายไป อ่า
อ๋อถ้าเขา
า
แบบชมอ้อม
เขาเขาถ่ายห้องครัวลงหลัก
ห้องครัวสวย
อ๋อห้องครัวสวยเออ
<laughs> ขอขอดูหน่อยได้ไหมใช้ของอะไรอ่
ๆเออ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 
นึกว่าจะบอกว่าขอกินข้าวด้วยหน่อยได้ไหมเออไม่
า
เฮ้ย
ได้เหรอ
อันนี้ไม่น่าอันนี้ไม่น่าตอบ
เฮ้ยแบบ ถ้าเกิดถ้าเกิดว่าเขาถ่ายห้องครัวใช่ไหมกำลังทำอาหารอะไรเงี้ยเราก็แบบเอ้ยอยากชิมฝีมือจังเลยอะไรเงี้ย
เออ
อ๋ออันนี้
เออมันก็ได้นะ
อันนี้มันรู้สึกเหมือนจีบเลย
อ้าวก็
เรื่อง
อ่ะ
จีบไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่มันเนียนนะแต่รู้สึกแต่ถ้าเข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 า
อ๋อมันตรงไ
เอามันมันตรง
มันตรงคือ
ป
ไป
คือคนคนเขารู้อ่ะเข้าใจไหม
เออเออเออ
มึงตรงฝั่งตรงข้ามเขารู้ไว้ว่ามึงจีบกูเหรอ
อ๋อ
เอ
get ปะแต่ถ้าเราแบบว่าเราเนียนถ้าพูดถึงความเนียนของผมนะ
ออ๋อ อืม
คือเราจะไม่เกี่ยวกับเขาเลย
เออ
เราค่อยมาทำความรู้จักเขาทีหลัง
อ๋
อ๋อเนียนๆเข้าไป
อ่า
อ
คุย
แต่ถ้าคุณไปบอกอย่างนั้นอ่ะคุณเชื่อผมดีว่าเขาคิดว่าคุณจีบเขาแน่นอน
อ่า
เก็ตไหมอ่าอารมณ์
โอเคโอเคโอ
เราก็อยากลองเชิง
นี้อารมณ์นี้
เคโอเคโอเค
ก่อน
อ่าเราไม่ต้องคุยว่าเขาว่าเขาจะตอบหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
เฮ้ยประสบการณ์สูงนะเนี่ยเราเนี่ย
เออ เออใช่แสดงว่าเนียนบ่อยใช่ไหมเนียน
เออ
คน
บ่อย
คนไม่ตอบเยอะ
อ๋อ
เอา
ก็เลย save ตัวเองใช่ไหม
โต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 อ่ะโตโต
อ่ะส่วนของของเราก็คือจะ เอาเป็นอันเนี้ยส่งอีโมจิแมวไป
อีโมจิแมวน่ารักน่ารัก
ใช่
อีโมจิแมว
เพราะว่า type ของเราเนี่ยคือ
อ๋อ
type แมว
ใช้แมว
ใช่เราชอบมาก type แมวเพราะว่าเราเป็นคนที่ชอบตามใจ
อ่าฮะ
เราไม่เราไม่ได้ให้ใครไม่ชอบให้ใครมาตามใจเราเรา
อ๋อ
อ่า
ชอบตามใจแล้วชอบคนที่อ้อนเป็น ใช่ถ้าเราส่งแมวไปถ้าเขาแบบไม่ตอบก็แสดงว่าเขาไม่ชอบแมวแต่ถ้าเขาชอบแมวเมื่อไหร่อันเนี้ย
อืม
type เราเลย
เฮ้ยจริงเหรอแต่เขารู้ทุกคนเลยปะ
ใช่ ก็ มันจะคุมันจะมีแบบเขาเรียกว่าประโยคคุยกันหลังๆอ่ะที่ว่าเขาจะอ้อนเราต่อหรือไม่อ้อนถ้าสมมติว่าเราส่งแมวไปเขาตอบกลับมาว่าเมี้ยวเนี่ยใช่เลย
อ่า อืม อ้าวโอ
เอ้ยแล้วถ้าถ้าเขาไม่ตอบเหมียวเขาตอบห้องอ่ะ
้ ไป
ไม่เอาแล้วเพราะว่าเราเป็นโกลเด้น
<laughs> ไม่เอา
เลยเหรอ
ใช่
เอาเป็นไทโกเด้น
เออ
<laughs> ใช่
เอากล้องอ่ะกล้องอ่ะ
กล้องเหรอ ส่งจีบแบบไหนรู้สึกว่าของตัวเองจะแบบอ้อมๆนิดนึง
อย่างเช่นอย่างเช่นอย่างเช่น
อย่างเช่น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 แบบ
ไม่เอาแบบอาหารแล้วบอกไปกินอาหารด้วยไม่เอานะ
ว่าอาหารไม่เอาแล้ว
ไม่เอา
เอาไม่
อาหาร
ไม่เอา
เอาไม่เอา
ก็จะชมแบบชมเขาแบบ มันมันก็เกิดจะตรงแหละแต่มันเป็นการชมแบบสมมุติเขาเขาแต่งหน้าสวยใช่ไหมวันเนี้ย
อ่า อ่า อ่าอ่า
เราก็ชมว่าเอ้ยมันทำไมวันนี้แต่งหน้าสวยจัง
เออ
อ่าอันนี้ได้อันนี้ได้อันนี้ได้
อะไรเงี้ยเออน่ารักจังอะไรเงี้ย
เอาแล้วถ้าสมมติเขาเขาตอบกลับมาว่าแล้ววันอื่นไม่สวยเหรอ
อันนี้เนียนอันนี้เนียน อ่าอ่า
จะยัง
อ้าว
ทำไง
ไงล่ะ
ก็สวยเหมือนกันแต่วันนี้สวยเป็นพิเศษ
สวยเป็นพิเศษ
อ่
น่
โอ้
าเอ้ยอยู่เป็นอัน
าเห็นไหม
เอ
นี้ประสบการณ์เยอะ
อยู่เป็น
อ
ประสบการณ์เยอะประสบการณ์เยอะ
เนียนเนียนเนียนถือว่าเนียน
เออใช่
แล้วอ่ะอีกอ่ะอันนี้คำถามแบบสุดท้ายแล้วอยากรู้จริงว่าถ้าสมมุติเราต้องออกเดทกับตัวเองอะ
อืม โอ้ย
ใช่ออกเดทกับตัวเองอะคิดว่าข้อดีข้อเสียของตัวเองคืออะไร
ไม่ไม่ไม่ออกได้ไหม
<laughs> เฮ้ยอ่ะสมมติสมมติสมมติ
โอ้ย
อ่ะสมมติ
โอ้ย
ถ้าจะออก
สมมติ
อ่ะกล้องกล้อง
ไม่คือถ้าสมมติว่าไม่ออกเดทกับตัวเองแสดงว่าตัวเองอ่ะมีสเปคสูงนะ
อ่าอันนี้
จริงเหรอ
ใช่เขาบอกว่าถ้าหมายถึงว่าถ้าเราสมมติว่าเราเป็นอีกคนที่เราชอบอ่ะแล้วเรา
แบบ เออ
อ่า
ไม่ชอบตัวเองอ่ะแสดงว่าเรามีคนเป็นคนที่สเปคสูง
อือฮึ
อ่
อ๋อ
เอ
า
อ
แต่ว่าถ้าถ้าให้ออกเดทกับตัวเองอ่ะรู้สึกว่า
ใช่
โอเคมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียอะไรเนาะ
อืม
ข้อดีของเรามันอาจจะเป็นแบบ เออ ง่ายๆชิวๆอะไรเงี้ยไปกินอาหารร้านไหนก็ได้
อืม
เออ
ไปแบบดูหนังไปที่ไหนก็ได้เป็นคนง่ายๆอ่ะเออแต่ว่าข้อเสียมันก็มาพร้อมกันด้วยความง่ายๆของเราใช่ไหมบางทีเราอาจจะไม่ได้แบบไปดินเนอร์หรูหรา
อืม
อ่า
อะไรเงี้ยเขาอาจจะคาดหวังกับเราบางคนเขาอาจจะผิดหวังอะไรเงี้ยเออนี่ก็เป็นข้อเสียใช่
อืมบางทีเราก็อยากมี mood แบบกินข้าวข้างทางเดินเล่น
ข้างทางโอ้ข้างทางไม่เอา
กะเพรากะเพราไก่ไข่ดาว
เฮ้ยข้างทางถ้าถ้าเป็นร้านข้างทางกินบ่อยนะ
เออ อร่อยอร่อยนี่ว่าอร่อย
แต่ว่าถ้าถ้าไปนั่งกินข้างทางไม่ไม่
ใช่อร่อย
ไม่ไม่หมายถึงว่าไม่ได้นั่งที่ฟุตบาทเออร้านที่ตั้งอยู่ข้างทาง
ไม่ค่อยนั่ง อ่า ร้านใช่ไหมสตรีทฟู้ดอ่
เออสตรีท
แล้วโตโต้อะ
า
ฟู้ดเลยเออ
อ่าโตโต
ของเรานี่ก็คือเป็นข้อดีก็คือเป็นคนที่ชอบสร้างเซอร์ไพรส์อย่างที่บอกเออทุกการที่แบบไปดินไปดินเนอร์ไปทานข้าวข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยไปออกเดทต่างๆก็คือเราจะเตรียม
อืม เออ
เป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆมันเป็นวัน
โอ้
อ่า
ย
พิเศษอะไรอย่างเงี้ยแบบน่ารักน่ารักส่วนข้อเสียของเราก็คือเรากินเยอะอืมเสียตังค์
เฮ้ย เอา เฮ้ยอาจจะเป็นข้อดีก็ได้
ได้
เออ
กินเยอะเขากินไม่หมดไงช่วยกินไง
บางทีเราก็อาจจะชอบคนที่กินเยอะกับเราด้วย <laughs> ก็เลย
<laughs>
แต่
หมดเยอะเลยบาน
เออ
แต่ถ้าเป็น
ปลาย
ถ้าเป็นผมอะ
แล้วของบอสของบอส
ข้อดีคืออะไรก็ได้เหมือนกันแต่ข้อเสียคือขี้เหงา
เออ
อ๋อ
แค่แค่นั้นเลยประมาณนี้ครับอ่ะส่วนก็วันนี้
อืม
topic เกี่ยวกับภาษารักร้อนแรงเราจบไปแล้วนะในความคิดของสามหนุ่มนะครับ
ใช่ครับ ถูก
เดี๋ยวมันยังไม่จบแค่นี้เว้ยเพราะว่าตอนนี้เรามีแค่สามหนุ่มใช่ปะใน
อืม
อ่า
เบรกนี้เดี๋ยวเบรกหน้าจะมีแขกรับเชิญพิเศษ
ใช่
เป็นผู้หญิงหนึ่งคน
อ่าสาว
ซึ่งเราจะ
ใช
สวยครับ
มาถามใช่ลองมาถามดูว่าเกี่ยวกับ
่
topic เรื่องนี้เขารู้สึกหรือคิดยังไงบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับผมอ๋อยังไงก็ไปลุ้นกันว่าเบรกหน้าจะเป็นใครมานะครับผมโอเคครับเจอกันเบรกหน้าครับผม
อืม ครับผม ครับ
I got the Superman.
เอาละครับผมก็กลับมาแล้วนะครับกับเบรกนี้นะครับที่ว่ามีแขกรับเชิญเป็นสาวสวยคนหนึ่งเลยนะครับผมเดี๋ยวเราส่งให้สาวสวยคนนี้แนะนำตัวหน่อยแล้วกันครับ
อ่าใช่แล้วครับ ครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อไอติมนะคะ ตอนนี้นะคะศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยกรุงเทพค่ะ อยู่ปีสามคณะบริหารค่ะ
เอ้ยสาวบริหา
สาวบริหารครับ
สาวบริหารกรุงเทพ
รมกรุงเทพด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่
เอออ่ะ
มอดัง
แน่นอนว่ามารายการเราไม่ได้มาแบบธรรมดาเออเดี๋ยวเราจะมีคำถามถามน้องไอติมแล้วกัน
ครับ อืม
ค่ะ
ใช่เรามี topic ที่เราคุยค้างกันเมื่อกี้
อ่า
ใช่เมื่อกี้พวกเราคุยเมามอยกันไปแล้วเดี๋ยวครั้งนี้เดี๋ยวจะมาให้น้องเนี่ยแชร์ละกันพร้อมหรือยัง
เรื่อง ใช่ อ่ะ ก่อนก่อนก่อนเข้า topic ของเราพี่ตอนนี้ติมทำอะไรอยู่ครับ
ได้ค่ะพร้อมละ
อ๋อ
อ๋อหนูเป็นเอ่อทำงานปกติเลยค่ะ แล้วก็เรียน แล้วก็ตอนนี้เป็นลีดมหาวิทยาลัยกรุงเทพรุ่นที่ยี่สิบสี่ด้วยค่ะ
เอ้
อืมเป็นลีดด้วยอ่าแล้วคำถามที่สำคัญมากๆที่
ยเป็นลีดด้วย เนี่ย
แขกรับเชิญมา Manmouth จะต้องถามเออโสดไหมครับ
โสดค่ะโสด
อ่าโสดครับแล้วแบบสเปคของไอติมเป็นประมาณไหน
หนูชอบทั้งหนุ่มตีแล้วก็หนุ่มเข้มเลยนะคะ แบบว่าถ้าหนุ่มหนุ่มตีก็แบบแจฮยอนอย่างเงี้ยแต่แบบ
อ๋อ
อ๋อ
หนุ่มเข้มก็แบบพีมมาสู้
เอ้
อ๋
อย่างนี้
ย
อ
แสดงว่าต้องหมายถึงว่าลีลาดีด้วย
เขาเอาเขาหล่อไง
อ๋อ
เฮ้ยบอสบอสบอสก็หน้าคล้ายๆพีมนะ
ไม่แต่เขาเต้นเก่งไงเนี่ย
ฮะ
บอสก็หน้าคล้ายๆพีมเลย
ไม่น่าคล้ายนะ
ไม่คล้ายหรอ
ไม่น่าคล้ายนะมันคล้ายยังไงนะ แล้วสไตล์การเดทของติมเป็นไงบ้างสมมติถ้าได้ออกเดทกับผู้ชายสักหนึ่งคน
อืมถ้าให้หนูเลือกหนูคงจะไปกินข้าวไปดูหนังก่อนดีกว่า
อืม
อ่า
ไปกินข้าวจะไปที่ไหนกัน
ที่ไหนก็ได้ค่ะหนูได้หมดเลยหยุด
จริงเหรอ street food ได้ไหม
ได้
อ่า
เอาตรงท้ายเลยนี่
แต่แค่บอกก่อน
เอ้ย
ตรงท้ายเลยนี่
ไปกันได้ไปกันได้
อ๋
ง่าย
แล้วแล้วถ้า
อ
เออ
เกิดว่ามีแบบไปกินดินเนอร์หรูอะไรเงี้ย
ได้
เราเราก็ได้ใช่ไหม
หนูได้หมดเลยแต่บอกก่อนหนูจะได้รู้ว่าหนูต้องแต่งตัวยังไง
ต้องเตรียมตัวยังไงอ๋อ
อ๋อเพราะเราชอบแต่งตัว
ใช่ใช่หนูชอบแต่งตัวใช่
ต้องให้เวลาหน่อยนิดนึง
ให้เวลาหนูแบบเตรียมตัวหน่อยว่าใส่ชุดอะไรดีวันนี้อ่า
เออ
ห้ามปุบปับนะห้ามแบบเอ้ย เดี๋ยวโทรมาปุ๊บเอ้ยเดี๋ยวเราจะไปดินเนอร์นะที่นี่ที่โรงแรมนี้นะอยู่
โหหนูก็หาชุดตอนนั้นเลย
ชั้นดาดฟ้าก็หาตอนนั้นเลยเหรอ
แสดงว่าไลฟ์ไลฟ์สไตล์ของติมอ่ะคือเป็นสาวหวานเหรอใช่ไหม
<laughs> ใช่ก็ด้วย
อืม
อ๋อเป็นสาวหวาน
อ่า
โอเค
เวลาเราแต่งตัวก็แต่งตัวประมาณนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่
อ่าโอเคเขา
อ่ะแล้วถ้าสมมติว่าไปไปเดทกันแล้วอย่างเงี้ยมี content ไหมต้องมี content ไหมต้องมีไหม
คอนเทนต์ไม่ต้องก็ได
เช่นแบบถ่าย้รูปเช็คอินอะไรอย่างเงี้ยเขาต้องมีด้วยไหม
ไม่ต้องก็ได้แค่แบบไปกันเฉยๆก็ได
อืม
แต่เราก็ต้องสวยด้วยเออแน่นอนอยู่แล้วอ่ะ
้ ใช่หนูต้องสวยตลอดเวลา
โอเค
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเข้า topic กันดีกว่า
ครับ
ครับ
นั่นก็คือภาษารัก
topic เลย
อ่าเมื่อกี้เราคุย
<laughs> อ่
ภาษารัก
ถึงภาษารักใช่
า
ใช่หวานละมุนหรือร้อนแรง
ใช่
อืม
อืม
น้องไอติมเนี่ยอ่าภาษารักเป็นยังไง
หนูคิดว่าของหนูน่าจะเป็นหวานละมุน
หวานละมุน
อ่าหวานละมุน
เพราะว่าหนูชอบให้เขาพูดเพอๆน่ารักน่ารักเนี่ยชอบคนโรแมนติก
อ่า เนี่
แล้วแบบร้อนแรงนิดนึงได้ไหมแบบมีแอบร้อนแรงได้ไหม
เออเออร้อนแรงไหมหรือว่า
ร้อนแรงเหรอคะก็ก็อาจจะเป็นจับมงจับมือหรือเปล่าหรือว่า
อ่
อ๋
ไงก็ได้เหมือนกั
า
อ
นแต่ถ้าแบบว่าพูดคำหยาบเนี้ยหนูก็อาจจะไม่ชอบแหละอาจจะไม่ได้แหละ
อื ม
อ๋อแสดงว่าไม่ชอบไม่ชอบอ่าแรงแรง
ไม่ทำแรง
ใช่ไม่ชอบพูดแรง
อ่าต้องต้องหวานละมุน
ต้องทะนุถนอมไงต้องทะนุถนอมเพราะเขาสวย
อ่าอย่าลืมนะกล้องอย่าลืมนะเก็บไว้
<laughs>
อ๋อ
ไม่ใช่อ่ะเราเราชอบแบบคนแบบหวานละมุนใช่ไหมแล้วคิดว่า
ใช่
อ่า
ตัวเองแบบชอบคนภาษารักแบบร้อนแรงหรือหวานละมุนเอ้ย ตัวเองอ่ะเป็นคนร้อนแรงหรือหวานละมุน
ก็เป็นหวานละมุนเหมือน
หวานละมุน
หวานละมุนอยู่แล้วใช่ไหมอ๋อ
กันใช่
ต้องกับกล้องพอดีเลยเนี่ยมันกล้องก็ชอบหวานละมุนนะ
ไม่ชอบหวานละมุน
อันนี้ก็ชงเก่งจังเลยชงเก่งเลยโอ้โห
ไม่แต่แต่เรา
พ่อสื่อไว้เนี่ย
แต่เราก็มี part แบบร้อนแรงนิดนึงไง
อ๋อ
อ่า
เออแต่มัน
เขาอาจจะไม่ชอบตรงนี้นิดนึงเหรอ
ใช่มันอาจจะเป็นแค่การกอดก็ได้อะไรเงี้ยการกอดการ
อ่
อ๋อ
จุ๊บเออ
า
คิดว่าภาษารักเนี่ยสำคัญแค่ไหนในความสัมพันธ์ตีมคิดว่า
หนูคิดว่าสำคัญมากๆเลยนะคะเพราะว่าแบบถ้ารักแต่ไม่บอกว่ารักเนี้ยใครจะรู้
อืม
อืม
เพราะผู้ชายก็มีใช่ไหมล่ะแบบว่าไม่ค่อยบอกรักอืมแต่ว่าผู้หญิงก็ต้องการเหมือนกัน
เฮ้ยแล้วแล้วสมมุติถ้าเกิดว่าผู้ชายบอกว่าคิดถึงอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบเขาเป็นการบอกรักไหม
อ่า
เออ
เราคิดว่ายังไง
คิดถึงก็เป็นการบอกรักอย่างหนึ่งถ้าเราอยู่ไกลกันไง
อ่า
อ่ะถ้าเราอยู่ใกล้กันเราคุยล่ะอ่ะถ้าเราอยู่ใกล้กันแล้วเราบอกว่าคิดถึงล่ะ
อ๋อแล้วอยู่ใกล้กันล่ะ อ่ะ
<laughs> บอกใกล้กันนี่คิดถึงนี่แอบมีคิดมากนะ
เอ้
เอ้ยเห็นไหม
ยเห็นไหมล่ะ
<laughs> แอบมีคิดมากนะ
อ่ะอยู่ด้วยกันโอ้คิดถึงจังเลยคิดถึงจังเลยอะไรเงี้ย
คิดถึงใคร
น่ะ
น่ะ
เห็นไหมบอส
ก็บอกว่าคิ
คิดถึงใคร
เห็นไหม
คิดถึงตัวแหละ
อ่
เออก็
เอ้
า
เออก็กอด
ย
อ๋อ
เขาแล้วค่อยพูดไง
อ่าอ่าถ้าอย่างก็อาจจะได้อยู่
ขยี้เก่งนะน่ะ ขยี้เก่ง
<laughs> ถ้าอย่างก็
เอา
นะน่ะ
อาจจะได้อยู่
อย่างนั้น อ่ะมาต่อกันที่คำถามถัดมาแต่รู้สึกว่าคำถามเนี้ย
ครับ
จะแรงไปหรือเปล่าเพราะว่าน้องเนี่ยเป็นคนหวานละมุนเนาะอาจจะขอถามแล้วกันเซ็กส์สำคัญแค่ไหนในความสัมพันธ์ของเรา
เออ เออ
สำคัญนะคะเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราอ่ะเป็นแฟนกันหรือว่าแต่งงานกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราดันไม่ชอบเซ็กแต่เขาชอบเซ็กเราก็ไปด้วยกันไม่ได้
อ่า อ่
เออก็จริงก็จ
ถูกไหม
าใช่ใช่
ริงก็จริง
เพราะงั้นเราก็ต้องมีมีความคิดทางเรื่องเนี้ยที่เหมือนกันเราถึงจะไปด้วยกัน
อืม
ต้องไปในเวเดียวกัน
ได้ใช
ถูกอันนี้
เนาะ
่
พูดถูก
ใช่ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมร่วมกันเนาะร่วมกันที่คนเห็นด้วยกันเนี่ยเขาถึงจะไปด้วยกันได้เออ
ใช 네 ใช่
บางคนบางคนก็อาจจะถ้าถ้าเกิดคนที่ชอบมีเซ็กหรือกับคนที่ไม่ชอบมีเซ็กอะไรเงี้ยมาคบกันบางทีมันก็อาจจะไปกันไม่รอดเนาะใช่ไหม่เออ
ถ้าเรา ใช อีกฝ่ายอาจจะนอกใจก็ได้ใครจะไปรู้จริงไหมล่ะเพราะ
เออใช่
แล้ว
อืมเพราะเขาไม่
ใช่
เต็มเต็มคิดว่าเซ็กมันคือภาษาหลักไหมหรือว่าเป็น
ชอบ
body language หนึ่งอย่าง
หนูคิดว่ามันก็คือภาษารักเลยนะ
อืม
อืม
อ่า
อืมอ่ะแล้วคำถามนี้ พูดแล้วเขินนะ <laughs> ถ้าถ้าให้กระซิบข้างๆหูแบบแซ่บๆจะพูดคำว่าอะไร
จะพูดว่า ขอตั้งค์หน่อย
ขอตั้งหน่อย
โอ้โห
แซ่บๆใช่ไหม แซ่บ แซ่บๆอ๋อขอตั้งไปกินข้าวไงแซ่บ
เขาก็จะคิดว่าทำไมพูดอย่างนี้นะอย่างนี้
เออ
ๆอา
เราก็ไปเวต่ลกแทนละกันก็ไม่รู้จะกระซิบ
เอออ่ะแล้วแล้วถ้าแบบโตโต้กับบอสอะจะกระซิบว่าอะไร
<laughs> คิดว่าคิดว่าคิดว่า
<laughs> ยากเลยเพราะไม่กระซิบไงไม่เคยกระซิบไม่เคยกระซิบ
อ๋อ คนนี้เป็นคนบอกตรง
เออ
พอพูดเสียงดังด้วย <laughs> พูดตรง
อ่าแล้วเราบอลอ่ะ
อ่า
กระซิบบอก
เออ
กระซิบก็จะแบบว่า เย็นนี้กินอะไรดีอ่า
เออ
อารมณ์อารมณ์ดีอารมณ์
ก็ก็แซบ
ๆอ
นี้
ก็แซบ่
า
ก็ก็หิวข้าวไงอาจจะหิว
หาหาของแซบกิน
อ๋อแต่แบบของกิน
ข้าว เออของกินของกินหิวข้าว
ไม่ ถ้าเราก็จะบอกว่าหิวข้าวเหมือนกันนะ
เราเราเป็นคนชอบกินไงเออเราอาจจะพาพาคู่รักเราหาอะไรกินอะไรอย่างนี้อ่า
อ่า
อ๋อ
กิน
ถ้าถ้าเปรียบแบบตัวเองเป็นไอศครีมรสหนึ่งอะจะเป็นรสอะไร
อืม
เอ้ย เออ
เฮ้ยเพราะชื่อไอติมพอดีไง
แล้วเพราะว่าชื่อไอติมไอติม
ไม่แล้ว
เออ
เออเป็นไอติมเนี่ยไอติมรสอะไร
แล้วบอกหวานละมุนก็ต้องเป็นมันต้องเป็นวานิลาอยู่แล้วปะถ้าบอกหวานละมุนอ่ะเพราะ
อ่ะอ่ะถาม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 
อ่ะเราทายอ่ะเดี๋ยวเราทายดีกว่าอ่ะเดี๋ยวเราทายกันอันนี้บอกเลย
ทายเหรอทายเหรอ
พวกนี้วานิลาวานิลา
วานิลา อ่ะเดี๋ยวอะไร
อันนี้ นมฮอกไกโด
นมฮอกไกโดเอาไปออกสีขาวหมดเลย
ครับ ครับ
อ๋อ
อ่ะอันนี้ขอฉีกแล้วกันขอฉีกแล้วกัน
ช็อกโกแลต
มะนาว
มันนะ
จริงเหรอ
<laughs> ขอฉีกไงไม่มีใครรู้
อ่ะแล้วแล้วเฉลยไหมเฉลยไหม
อ่ะเอาเฉลยเฉลย
รสหวานเพราะว่า TikTok หนูชื่อไอติมรสหวาน
ไอติมรส
รสหว
รสหวาน
หวานรสหวาน
แบบ
าน
รสหวานอย่างเช่น
ได้ไหม
หวานของอะไรครับ
อะไรอ่ะ
หวานของอะไรหวานของอะไรเอามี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 
อ่ะ
scope ไปอีกไหม
หวานแบบช็อกโกแลตหวานวานิลา
เออมันหวานต่างกันนะของเราจะเป็นหวานไหน
อ่ะหวานยังไงแบบของรสช็อกของ
ใช่
ยากละ
รส
หรืออาจจะเป็นหวานซ่องเปรี้ยวไหม
<laughs> ยากเลย ถ้าหนูแบบว่าเอาที่หนูชอบกินอ่ะมันจะเป็นรสช็อกโกแลตอย่างเงี้ย
เออ
อ๋อ
อ๋อ ออกเข้มข้นหน่อย
ใช่
มีความ
ก็หวานช็อกโกแลต
เขาเรียกว่ามีความอาจจะมี dark dark อยู่ข้างในมีความเข้มข้น
เออ
อ่า
ใช่ไหม
แต่ให้เปรียบตัวเองไงหนูก็เลยไม่รู้เลยจะเปรียบเป็นอะไรดี
เออ อ๋อ
แล้วน้องไอติมคิดว่าพิธีกรสามคนเราเป็นไอติมรสอะไร
เออ
อ่าเอาละเอาละ
ในถ่ายแล้ว
ยากกว่าเดิมอีก
ได้ได้
เอาละ
ยากกว่าเดิมเลยทีนี้
อ่ะได้จากพี่ก่อนได้จากพี่ก่อน
พี่บอสเหรอรสกะทิ
รสอะไรนะ
รส
เอ๊ะทำไม
เฮ้ยทำไมอ่ะทำไมว่า
กะทิ
ทำไมต้องเป็น
พอพี่
รถกะทิ
รสกะทิอ่ะ
พอพอพี่บอสคือเจนวาย
ดูแก่อย่างนี้เหรอ
ไม่ว่ามันแก่อะ
ไม่มันเป็นแบบคำที่เราชอบแซว
อ่
อ่
กันอย่างนี้เ
ารสกะทิ
า
ออ
โรยดอกมะลิด้วยเออ
เอ อ
ก็อ่ะกล้องกล้อง
อะไรแบบนั้น
ก็อร่อยนะรสกะทิ
อ่า
เออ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 
ก็อร่อยนะ
อ่ะกล้องกล้อง
หวานมันหวานมัน
อ่า ของพี่อ่ะ
เอ่อ วานิลา
วานิลาเหรอเออทำไมอ่ะ
วานิลา
วานิลาเพราะว่าผู้ชายทรงแบบพี่พี่ก้องอ่ะชอบชอบแบบใช้น้ำหอมกลิ่นวานิลาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันเปรียบได้กับกลิ่นวานิลา feel feel นี
อ๋อ อื ม
เดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้อง
้
เอ๊ะ
เอ๊ะเอ๊ะ
พี่โต้เหรอ
เอ
อืม
อยากเลยดิ
รส rainbow
เรนโบ
เรนโบว์
ว์
bubblegum
เออฮะ บับเบิ้ลกัมอ่ะทำไมทำไมทำไม
bubblegum อ่าเพราะว่าพี่โต้เป็นคนแบบว่ามีสีสันสนุกสนานงี้เป็นคนร่าเริงก็เปรียบได้เหมือนแบบ
เออ อ่า
rainbow อย่างงี้ไงเออที่แบบเด็กๆชอบกิน
อ๋อ เอ้ยเด็กๆชอบกินด้วย
เฮ้ยเด็กๆชอบกินด้วย เฮ้ยเราเรา
<laughs> นี่แหละนี่แหละ
<laughs> ไม่
ใช่ปะแล้วตรงปะ
นะ
เด็กๆชอบกินตรงปะ
ผู้ใหญ่อาจจะกินได้ด้วย
เออ
<laughs> ได้ทุกเพศทุกวัย
โอเคโอเค
นะ
อ่าแล้วคำพูดหรือประโยคที่ทำให้ใจอ่อนกับคนคนหนึ่งอ่ะ ติมว่าเป็นคำพูดแบบไหน
พูดหวานๆที่รักอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืมถ้าใจอ่อนใช่ไหม
อืม ใช่
ที่รัก
อ้อนไหมอ้อนไหม
ต้องอ่อนนะ
อ้อนด้วยนะเราเป็นคนที่อ้อนไหมปกติ
ใช่หนูเป็นคนที่ว่าหนูหนูหนูเป็นแมวดำอย่างเงี้ยเวลา
เป็นนุ้ยเป็นแมวดำด้วย
โอ้ย เฮ้ยลองดิลองดิ
อยากสมกูว่าแล้ว กูว่าแล้ว
<laughs>
ลองดิลองดิ อ่ะ
อะไรอ่ะ อ่ะโอเคโอเค
ชมไม่เก่งอ่ะ
น้องเป็นคนอ้อนใช่ไหม
เออ
ไม่ใช่กูใช่ไหมโอเคได้อยู่
เออ
โอเคครับเอาเอาเลยไหม
แบบ แบบ
กู
เฮ้ย
ลองลองลอง
แบบพูดคำว่าที่รักเหรอคะ
ไม่ไม่แล้วตอนนี้ไอ้กล้องเปลี่ยนสีแล้วเปลี่ยนสี
ลองดิ
เป็นสีแดงแล้ว
ลองลองดิ
หน้าแดงเลย
อยากอยากรู้อยากอยาก
อ่ะ
โอเคโอเค
เห็นอยากอยากรู้ว่าน้องเขาพูดยังไงอ่ะ
เราจะลอง
ที่รัก
ครับ
โอ้ย
อ๋อโอเคอ้อนประมาณนี้
อ่าอ่ะ มา
เกินปะ
พี่บอสอย่า
มาต่อกันที่ คำบรรยายสไตล์ความรักของเราเนี่ยเป็นยังไง
อ่า คำบรรยายสไตล์ความลับเหรอหนูคิดว่า ใส่ใจอย่างเงี้ยไหมโรแมนติกอย่างเงี้ยที่สำคัญคือต้องไม่เจ้าชู้ด้วยถ้าถ้าเจ้าชู้อยู่ในความสัมพันธ์นี้ไม่ได้
อืม เออ
โอเค
เพราะเราก็อยากให้รักเราแค่คนเดียวเนาะเราต้องการเนาะ
ใช่ใช่
ความรักมันต้องมีแค่สองคนเท่านั้น
ใช่
เอาหรือไม่จริง
ก็ก็จริง
อ๋อเดี๋ยวไม่หน้ามึงสองคนเหมือนแบบว่าไม่อย่างนี้เลยอ่ะ
ก็จริง ไม่ไงแต่ว่าเพื่อนกูบอกว่ามีหลายคนก็ได้
อะ
อ๋ออ่
อ้าว
พูดตอนไหนวะเนี่ย
า
อ้าว
ยังไม่ได้พูดเลยนะนั่งอยู่เฉยๆ
หยอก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 เล่นหยอกเล่นหยอกเล่น
อื
อ๋อ
ม
ใช่ครับ
อ่ะเมื่อกี้อ้าวคำถามของเราก็ผ่านไปแล้วแต่เดี๋ยวว่า มันเป็นคำถามที่เขาเรียกว่าใช้การวิเคราะห์เกินไปเดี๋ยวเรามาลองเชิงด้วย
อืม
อ่
อ่า
เกมดีกว่า
า
เออ
ต้อง
this or that
อ๋อ
อ่
ต้องตอบไวๆ
เออ
า
ปะ
ต้องตอบไปไว้ให้เวลาแค่สามวิ
เออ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 
ได้ค่ะมา
อ่ะ
พร้อมไหมเหรอพร้อมไหมนะ
พร้อมเลย
อ่ะ
อ่ะคำถามแรกนะ จูบที่หน้าปากหรือริมฝีปาก
จูบที่หน้าผาก
โอ้ย
ต่อไปมาก
อ่ะอ่ะเดี๋ยวขอขอตอบขอตอบเมื่อกี้เมื่อกี้เสียงซ้อน เอออ่ะมาที่คำถามแรกจูบที่หน้าผากหรือริมฝีปาก
จูบที่หน้าผากค่ะ
หน้าผาก
เฮ้ยเร็วเลยเพราะอะไรตอนหน้าผากกว้าง
ไม่ใช่พี่โ
ไม่ใช่
อันนี้อันนี้มีการว่าละ
ต
แซวแซวแซว
เพราะว่ามันน่ารักดี
อ่
เอ
ไงโรแมน
า
อแต่เขาบอกว่าถ้าจูบที่หน้าผากอ่ะมันจะเป็นเหมือนกัน
ติก
remember คนคนนั้นเลยนะ
ใช
เฮ้ย่เราจำเลยเหรอ
ได้
เฮ้ยเลยเหรอเพราะว่าหมายถึงว่าเราจะเหมือนกับว่ามี
จดจำเขา
เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรวะเออใช่จดจำเขาแล้วก็เหมือนกับ
อืม
คิดไปไกลกับเขาไปเลย
จริงเหรอ
หมายถึง
ใช่
เอาก็ก็เป็น
หมายถึง
ก็หมายถึงว่ามันเป็นใช้พัฒนาความสัมพันธ์ไปเลยกับเขาคนเดียว
แฟนก่อนไงก็ ก็ ต้องเป็นแฟนก่อนแล้วค่อยจูบหน้าผากอะไรอย่าง
อ่า
อ๋อแล้วถ้าไม่เป็นแฟนอ่ะไอจุบหน้าผากเขาอ่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้
เอ้ยเราไปตอบแทนเขาไปวะ
เหรอ
เว้ย
ไม่เราก็เห็นด้วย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 อืมหาพวก
<laughs>
ไม่ไม่คนคนที่จะจดจำก็คือคนที่โดนจูบหรือว่าคนที่จูบ
เออ
คนที่โดนจูบ
คนที่โดนเออ
อ๋อที่โดนจูบนี่ถึงว่าแหละเขาจำกูได้หมดเลย
เฮ้ย
เฮ้ยโอ
อันนี้หยอกอันนี้หยอกอันนี้
้
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
สรุป สรุปคนที่เยอะไม่ใช่แค่พี่บอลนะคะพี่ก้องด้วย
นี่ด้วย
ไม่ไม่เราเยอะตอนไหนวะ
มันเป็น character อีก character หนึ่งอ่
อ๋
ไม่เราไปเยอะเราไป
า
อ
เยอะตอนไหนกล้องเรา
มามาต่อกันที่คำถามถัดมา
ครับ
แฟนสายเปย์หรือมีเวลาให้หนึ่งสองสามเอ้
มีเวลาให้
เฮ้ยลังเลนิดนึงลังเลนิดนึง
ย แต่เมื่อกี้เพิ่งกระซิบบอกเขาว่าขอตังค์หน่อยนะ
เออ
<laughs> ก็คือชอบเหมือนกันที่เป็นสายเปย์อย่างเงี้ยแต่ว่าหนูก็มีเงินไงขอแค่มีเวลาให้หนูก็พอ
เออ อ๋อ เราก็มีอยู
คนคนมีตังค์ที่
่
เออ
มีเวลา ใช่ปะ
ไม่
อ๋อโอเค
ก็เขามีตังค์อยู่แล้วแต่เขาต้องการคนที่มีเวลาให้
อ๋อเขามีตังค์อยู่แล้ว อ๋อโอเคโอเค
เอ อ
อ่ะ
มาถัดมานะครับ ชอบคนที่จีบแบบเขาเรียกว่าค่อยๆหยอดหรือจีบแบบรุกร้อนแรง
จีบแบบค่อยๆหยอด
หนึ่ง อ๋อ
อ่าค่อยๆหยอด
เร็วเลย เพราะอะไรพี่แม็ก
เฮ้ยก็ก็ประมาณบอสดิบอสก็ชอบแบบค่อยๆหยอดใช่ไหมอ้อม
ไม่ใช่ก็ตอนแรกบอกอ่ะบอกว่าเออใช่
ใช่ใช่ใช่
ๆเออค่อยๆหยอดอ่า
เจอหยอดกลับเออ
เออ
อ่ะต่อไปครับ
ถัดมา
ค่อยๆหยอดแบบไหนค่อยๆหยอด
อ๋อค่อยๆหยอดแบบไหน
อืมอืมอืม
ก็ หนูอธิบายไม่ถูกอะแต่ว่าค่อยๆเข้ามาค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ดีกว่าถ้าแบบลุกเลยอย่างเงี้ยบางทีมันน่ากลัว
อ่
อืมอืม
เกินอืม
บางทีเราไม่ได้รู้จักกันแบบเอ้ยมันนู่นนี่แบบ
า
รุนแรงอะไรเงี้ยเราก็แบบเออไม่รู้สึกไม่ค่อย
ใช่
เอาแล้วถ้าสมมติว่าเราทำกับข้าวอยู่ในห้องครัวมีคนมาชมว่าห้องครัวสวยจังนี้ได้ไหมเอาได้ไหม
ปลอดภัยเนอะ
ทำไมขำอย่าขำนะอย่าขำนะมันมันอาจจะมีคนทำแบบนี้ก็ได้ใช่ไหม
<laughs> หมายถึงหนูลง story ทำกับข้าวอยู่
ใช่ใช่
ได้ทำกับข้าวอยู่แล้วคนมา
อ่ะ
reply story ว่าห้องครัวสวยจัง
ห้องครัวสวยจัง
หนูก็คงจะกดใจ
ก็ใจจะไม่ตอบกลับด้วยเหรอ
อ่าไม่ไม่ตอบด้วย
<laughs> ไม่ก็ไม่รู้จะตอบอะไรอะหนูต้องรู้ตอบอะไรอะแบบว่าอ๋อโอเคค่ะเยอะเหรอพี่มันก็
เออ โอเคค่ะ
เอ้า แบบนี้เรียกหยอดไหม
ไม่รู้ว่ากึ่งกึ่งวะกึ่งกึ่งวะหรืออาจจะถามว่าทำเอ่อทำกับข้าวอะไรอะไรอย่างเงี้ยอ่ะอ่ะมันก็จะพอตอบได้อยู
ไม่นะ ไม่นะ อ๋อ มาอีกนิดนึงหน่อ่ยเออแต่อันนี้มันกว้างไป
เออ ครัวสวยจัง
แต่ต้องบอกว่ามันมีคนแบบนี้จริงๆนะเพื่อนพี่
ใครพี่
คนนี้
จะจำไว้นะครับ
เออเออ
อ่ามา อันสุดท้าย
อืม
เดทแล้วลืมพกเงินหรือเดทแล้วเผลอพูดแฟนชื่อแฟนเก่า
ดิเด็ดแล้วลืมพกเงินค่ะ
อุ้ย
เออ ทำไมอ่ะ
เอาผู้ชื่อแฟนเก่านี้ต้องมีเรื่องกันละ
เฮ้ยแต่ถ้าลืมพกเงินทั้งสองคนมันก็
เราเออเราจะได้ล้างจานให้เขาไหม
ล้างจานนะล้างจานนะ
สมัยนี้มีระบบสแกนจ่ายพี่
อ๋อโอเค
อ๋
ก้อง
โอเคเออพี่อาจจะ
อเราแค่ลืมพก
เอ
อ้าว
เงินสด
เจอแล้วคนเจนบายสองคน
อ
เออ เอา
พกเงินสดอย่างเดียว
เอาพอพกตังอ๋อพกตังสดโอ้ยเจนไวจริงๆไม่สแกนเลย
จริง ไม่เป็นไรเราเป็นเด็กสองคน
เออแล้วสมมติว่าเผลอถ้าเผลอพูดชื่อแฟนเก่าไปล่ะ
ก็ไม่ได้แล้วไงถ้าเขาคิดถึงแฟนเก่าอยู่เขามีเราทำไม
เฮ้ย
เออ
แต่เขาบอกอาจจะบอกว่าเพื่อนไหมหรืออะไร ก็ไม่ได้เหรอ
เพื่อนอะไร
แล้วแล้วถ้าเกิดมันแค่แบบเอ้ยหลุดปากไปอะไรเงี้ยเราไม่ให้อภัยเลยเหรอ
เอ้ย
อ้าวพังปากก็แปลว่าเขานึกถึงแล้วนะ
ให้อภัยไหม โอ
เขาอยู่กับเราเขาต้องเขาต้องโฟกัสแค่เราสิเขาต้องนึกถึงแค่เรา
้ย อ่า โอเคโอเคแปลว่าต้องระวังนิดนึงนะเออ
อ่า
อ้าวแปลว่าพี่ไม่ระวังเหรอเนี่ยปกติปกติชอบพูดถึงชื่อแฟนเก่าหรือเปล่า
<laughs> ก็ระวังอยู่ระวัง ไม่พูดไม่พูดพี่พยายามไม่พูดกลัวพี่
อ้าว
พยายามไม่พูดด้วย
พยายามไม่พูดแปลว่า
เคยพูด
ก็มีหลุดบ้าง ใช่มันเฮ้ยบางทีมันหลุดนะ
เลยเหรอ
มันหลุดแบบบางทีแบบตื่นมาอ้องๆงงๆอยู่แบบพูดชื่อ เป็นแฟนเก่าอะไรเงี้ยแล้วก็เอออาจจะโดนบ่น
หูเป็นหนูหนุด
นิดนึง
ไปละทีนี้
ไปแล้วเหรอ
จริงเหรอ
ไปเลย
โอ้แปลว่าเรา sensitive กับเรื่องนี้มากใช่ไหม
แฟนเก่าไม่ได้เขาต้องมีเราคนเดียว
โอเค
แล้วโต้โต้กับบอสล่ะถ้าแบบแฟนเราหรือคนคุยเราเผลอพูดชื่อแฟนเก่าอ่ะเราจะ
เข้าใจครับ
เออ
อืม
เอาก่อน
ก่อนเลย ก่อนเลย
โอ้ ถ้าเราไม่รู้ เราก็จะปล่อยไป
อ่าใช
แต่ถ้าเรารู้เมื่อไหร่
่
มานั่งคุยกันก่อน
เออ
<laughs> แต่ว่าจะไม่หนีนะแต่มานั่งคุยกันก่อนว่ามันคืออะไรทำไมถึงพูดเราต้องปรับความเข้าใจใช่
แล้วถ้าเขาบอกว่าก็แค่ลืมเนี้ยเนี่ยแบบพี่ก้องลืม
แต่แค่เผลอพูด
เผลอพูด
เผลอพูด
ได้เดี๋ยวเราเผลอพูดบ้างเออ
เอ
win
เอาคืน
อ
win win win
งี้เหรอ เอาคืน งี้เหรอ
win win มันต้องแบบ
เออเอาคืนเอา
อ่ะ
มีการตอบโต้
คืน
แล้วแล้วของบอสอ่ะ
ถ้าถ้าฝั่งข้างเขาเผลอพูดแฟนเก่ามานะ
อืม
แต่ถ้าเป็นเราเราคือถ้าเป็นบอบอจะปล่อยผ่าน
อื
เอ้ย
ม
ปล่อยผ่านแต่ว่าถ้าวันไหนพูดเยอะปุ๊บเดี๋ยวรู้กัน
อ่า
รู้กัน
แล้วยิ่งเยอะแล้วยิ่งยิ่งเยอะมันจะยิ่งแบบอืม
มันก็ต้องมาคุยกันปรับความเข้าใจกัน
นึกว่าจะพีค นึกว่าจะพีคจะพูดว่าอ๋อถ้าเขาเผลอพูดแฟนเก่ามาเราจะพูดชื่อแฟนใหม่
ทำไมอ่ะ เอา เลยเหรอ
<laughs> นึกว่าจะเป็นแบบนั้นไง
แฟนใหม่ที่ไม่ใช่เขาด้วย
เอ
อ่า
อ นั่นตายแน่เลยตายแน่
น่ากลัวมากน่ากลัวมาก
อ่ะครับก็วันนี้ก็จบแล้วกับ topic เกี่ยวกับภาษารักร้อนแรงหรือหวานละมุนนะครับกับน้องเต็มด้วยนะครับเดี๋ยวให้น้องเต็มฝากผลงานหน่อยได้ไหมครับ
ครับผม อืม
อะไรอะ
ไอจี
ไอจี
อ๋อ
ผลงานก็ช่องทางติดตามอะไรเงี้ย
ซีลงซีรีส์งานผลงาน TikTok ได้หมดเลย
ค่ะก็ขอบคุณสำหรับวันนี้นะคะ หนูฝากติดตาม ไอ จี นะคะไอติม underscore ปฏิหารค่ะ แล้วก็ TikTok ไอติมรสหวานค่ะ
อ่า อ่าโอเคครับวันนี้เวลาของพวกเราก็หมดลงแล้วใช่ไหมครับผมอ่าพบกับพวกเราได้ใหม่นะครับผมทุกวันเสาร์หกโมงเย็นเป็นต้นไปครับ
ติดตามพวกเราได้ใน Mono ยี่สิบเก้า Music Station ผ่านช่องทาง สาม บี บี กิกะทีวีกด สองศูนย์สอง และ เอ เอส Play กด สามศูนย์สี่ หรือช่องทางไลฟ์สดผ่านแฟนเพจ Facebook
โมโนทเวนตี้ไนน์
Mono ยี่สิบเก้า Music Station ครับ
ครับผมอ่า
อ่ะงั้นวันนี้พวกเราทั้งสี่คนขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่นะครับผม
บ๊ายบา
บ๊ายบายสวัสดีครั
สวัสดีคร บ
ย
ับ
ครับ
I got the Superman.